สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาขุด ว่านสี่ทิศนะครับ แล้วก็บัวดินออกจากวงท่อซีเมนต์นี้นะครับ เพื่อว่าจะปลูกฮกหลงใหม่นะครับ FC จำได้ไหมครับ ครั้งก่อนนี้นะครับ วงล้อนี้พ่อพงษ์จะปลูกฮกหลงไว้สีสวยมากเต็มวงล้อเลย ตอนนี้พ่อพงษ์ขุดขายหมดแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่เราขุดขายไปเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันยังไม่หมดนะครับ บัว บอนสีนะครับฮกหลงยังแตกหน่อขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยหน่อเล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับเป็นหน่อนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นบอนสีฮกหลงนะครับ นี่นะครับ นี่เยอะมากยังเหลืออยู่นะครับ นี่เราลองสำรวจดูนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นบัวดินเดี๋ยวจะขุดออกหมดเลยนะครับ นี่ ครับ แตกออกมาใหม่นะครับ นี่สามหน่อเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่หน่อใหญ่เลยยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอันดับแรกเราจะขุดฮกหลงออกก่อนนะครับ ขุดฮกหลงออกก่อน เพราะว่ากระถางนี้พ่อพงษ์ก็จะทำการปลูกใหม่นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับฮกหลงนะครับ เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะหาภาชนะใส่เนี่ยเห็นไหมครับ มันแตกออกมามีหัวเล็กๆด้วยครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่แค่เป็นรากเล็กๆเองนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ แล้วก็จะทำการขุดให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่เราจะขุดออกให้หมดเลย นี่ครับ เป็นฮกหลงนะครับ นี่ฮกหลงที่เกิดใหม่หลังจากที่เราขุดไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม นี่ เราจะขุดออกให้หมดเลย นะครับเพราะว่าพ่อพงษ์จะ ปรับปรุงบริเวณนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ เราจะขุดออก จะขุดออกปลูกใหม่ นี่ครับ นี่นะครับ โอ้หัวใหญ่มากเลย อึ๊บนี่ นี่ อันนี้เป็น ว่านสี่ทิศนะครับ สีแดง อึ๊บวางไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บัวดินนะครับ บัวดิน บัวดินเยอะมากครับ อันนี้จะเป็นบัวดินสีเหลืองนะครับ เป็นบัวดินสีเหลือง เราจะทำการขุดออกให้หมดเลย เพื่อว่าจะทำการปลูกบอนสีใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ อึ๊บ นี่บัวดิน เดี๋ยวเราก็จะทำการปลูกใหม่ นี่ครับ บัวดินทั้งนั้นเลย อันนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลือง นี่ อึ๊บ นี่ไง นี่ สีเหลือง นี่ครับ นี่ครับ ทำการขุดเสร็จแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะทำการเก็บแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะทำไปทีละกระถางกระถาง นี่ครับ เราจะทำไปทีละกระถาง เก็บไปทีละกระถางนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นฮกหลง ฮกหลงนะครับ นี่ฮกหลง ฮกหลงที่เกิดใหม่นะครับ อันนี้ฮกหลงที่เกิดใหม่นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฮกหลงปลูกครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะย้ายที่ปลูกใหม่นะครับ เป็นว่านสี่ทิศสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบัวดินสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกระถางนี้นะครับ เราก็จะทำการปลูกบอนสีใหม่สวยๆเลยนะครับ คันนี้ นี่ครับ เพราะว่าเราขุดขายหมดแล้วครับ ที่เหลืออยู่ก็มาปรับปรุงใหม่ครับ จะให้สวยเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามพ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ